ผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เรามี map ใหม่มาให้เล่นอีกแล้ว มันคือ map ที่ชื่อว่าเท็ดดี้ มันน่าจะสนุกนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map กันแล้วเหลือ1 นาทีเองไอ้ตูด ทุกคน อยู่ไหนกันหมดอะตายกันยังอะแล้วเจ้าเท็ดดี้มันอยู่ไหนอะนั่นไงเท็ดดี้อ้าว no เท็ดดี้ เท็ดดี้อย่าเพิ่งตามฉันมานะ ฉันไม่ใช่นะ โอเค เท็ดดี้คงไม่ทิ้งรังผึ้งไว้ให้ฉันหรอกนะ เพื่อนมานี่เร็ว เท็ดดี้อยู่นั่นไหม เท็ดดี้ sleep อีกแล้ว ว้าว ตอนนี้ก็เหลืออีก1 นาทีกัน เฮ้ย หากุญแจเจอยังอะเพื่อน map นี้มันเพิ่งออกเมื่อเดือนนี้เองทุกคน น่าจะสนุกดีนะทุกคน ประตูเปิดยังอะประตูเปิดแล้วหนีเร็วเพื่อนเร็ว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 ไม่นะเพื่อนไอหมีบ้า มาดิ อ้าวไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะคุณเท็ดดี้ มานี่สิ มาดิ มาดิ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย วู้โอเค เราไม่เสียเวลา มันมี chapter 2ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะโหวต chapter 2กัน นี่ตัวเราคืนนี้ chapter 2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 เอา chapter 1ไปแล้วเราผ่านแล้วเราจะเอา chapter 2นี่ เอา player yes จะได้เป็นเท็ดดี้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้เป็นนะ ไม่รู้เหมือนกันอ่านอังกฤษไม่ออก นี่แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย จริงๆ แม่มันไปธุระนั่นเนี่ย เราเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วแพ้ แล้วได้เป็นเท็ดดี้หรือว่าได้เป็นอะไรวะ หรือว่าได้เป็นคนปกตินั่นไง คนปกติไปทุกคนตอนนี้เราไปหากุญแจกันก่อน เพื่อนแย่งไม่ อีเพื่อนเหี้ยมึงแย่งกู ไม่นะเท็ดดี้มาแล้ว oh no เพื่อนนี่แล้วเท็ดดี้มา โอ้โอ้โอ้ปิดประตูได้ไหมปิด ปิดไอ้เหี้ยปิดไม่ทันเท็ดดี้มึงอย่าเพิ่งตามมานะ กูกำลังหากุญแจอยู่ เอากูไปไม่ได้ งั้นเราไปทางนี้แล้วกันทุกคนเฮ้ยมันเอ้ยอ้าวไอ้เหี้ย เออ กุญแจสีฟ้าเจอแล้ว เหมือนกุญแจสีฟ้าเราเห็นแบบๆนะ มันจะเปิดทางอะไรอะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าอันนั้นสีน้ำเงิน เอาทางออกอยู่ไหนวะ นี่ทางออก เดี๋ยวเราขอไปเปิดกุญแจก่อน 7 นาทีทำไมเวลามันเดินเร็วจังเลยวะ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนอยู่แถวๆเนี้ยใช่ไหม กุญแจสีฟ้า ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้สีอะไร สีเขียว ใครแล้วมั้ง ไปหาห้องน้ำเงินกัน <gasps> ตาย ฉันตายเลย My God เราจะขอดูเท็ดดี้ไปก่อน ใครเป็นเท็ดดี้เนี่ย ไหน ไอ้นี่ไงที่เป็นเท็ดดี้ อันนี้คือเท็ดดี้ใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน แมปนี้ชื่อว่าเท็ดดี้นะ เดี๋ยวเราจะบอกชื่อในตอนที่เราไปลงคลิปนะ ไม่นะเพื่อนตายอ้าวหมดคนแล้ว ไม่ต้องตัดต่อเลย เมื่อกี้จะบอกว่าจะไม่ต้องตัดต่อ โอ้โอเค หุยคนนี้เข้ามาหลายคนนะ มีกี่คนอะมี8คนเนาะ เข้าหลายคนเนาะ เคเตอร์สอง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  <gasps> ไม่เอาเคเตอร์สองไม่ เอา player ก็ได้ ทำไม ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ ฉันไม่เคยเป็นเท็ดดี้เลย กูได้เป็นเท็ดดี้หรือกูได้เป็นคนเนี่ย โอ้ กูยังไม่รู้เลย ดูดูแม่มึงซีแม่มึงใส่เสื้อซานต้าด้วยเหรอ กวางเรนเดียร์ โอเค ลูกอยู่ที่นี่ก่อนนะ แล้วลูกก็ไปเล่นกับหมีไป โอ้เออเออเนอหมีจ้ะนึกว่าได้เป็นหมีซะแล้วโฮ้ยเพื่อน เราอยากได้กุญแจ กุญแจอยู่ไหนวะ เท็ดดี้มึงมาแล้วนั่นน่ะ เปิด เปิด เปิดให้หมดเลย กูต้องหนีเท็ดดี้ให้ได้โหลืมไปเลย รู้ไหมว่า map เนี้ยมันสร้างเมื่อเดือน เอ้ย มันเปิดเมื่อเดือนนี้เองอะคือเราก็เป็นคนติด map นี้กันเนี่ยแหละ คือเราเล่นหลายครั้งแล้วเราแพ้แล้วค่ะ แล้วเมื่อกี้เราก็ชนะ เดี๋ยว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 มึงอย่าพึ่งมาอีเทดเฮียโอ้โห เดี๋ยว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 มึงใจเย็นเย็น ใจเย็นเข้าใกล้ตัวกูแล้วนะ เดี๋ยว กูจำได้ว่าทางนี้มันมีอยู่นั่นไง เพื่อนหนีแล้ว เท็ดดี้มันไม่ปลอดภัย ตอนนี้ผมก็เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ โอ้ มันต้องที่ขุดวะ ที่ขุดอยู่ไหน เสียงตืดๆแสดงว่าอีเท็ดดี้แน่นอน ขโมยได้ไหมเนี่ย ล้อเล่น กูไม่ขโมย กูยังหากุญแจไม่เจอเลย เพื่อนมึงถือประแจอยู่ไอ้เหี้ย กูกำลังหากุญแจอยู่แล้วเพื่อนมึงก็แย่งกูไป สัตว์เอ้ย เมื่อไหร่กูจะเจอวะ เฮ้ย กุญแจเหลือง เย่ ได้มาแล้ว กุญแจเหลืองไขอะไร พลีส ใครรู้บ้าง อุ๊ย อะไร กล่องของขวัญ เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บ มันเก็บได้ไม่ใช่เหรอ เคยเก็บละ อ๋อ เราถือของอยู่มั้ง ปา เราไปเปิดประตูก่อน ไม่นะเท็ดดี้ เออ เท็ดดี้มองไม่เห็นเรา Let's go pay you มันอยู่ไหน ห้องอยู่ไหน หาประตูก่อน หรือว่าจริงๆอะ แต่ว่ามันมีเนี้ย มันต้องหายไปแล้ว ไม่ เท็ดดี้ โอ้ เจอเท็ดดี้เต็มๆเลย สวัสดีครับ ผมไม่อยากโดนเท็ดดี้ตายนะ ผมไม่อยากโดนผ่าตาย โอเคครับ ผมต้องไปหาก่อนนะครับ โอ้ย ห้องเหลืองมันอยู่ไหนวะ ดูกูดูไม่ทั่ว ไม่ มันไม่ได้อยู่ห้องนี้ กูยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลย ห้องเหลืองอยู่ไหนวะ กูเดินทั่วแล้ว เท็ดดี้มา ผมไม่อยากโดนเท็ดดี้ฆ่าตายนะครับ เข้าใจไหม ผมปิดประตูไม่ทันอีตูด เพื่อนรู้ไหมว่าห้องเหลืองมันอยู่ไหน ไม่รู้ มาถามข้าทำไม ข้าไม่รู้ไอ้สัส ไม่ใช่อยู่ดี อาจจะเป็นห้องนี้ก็ได้ มีไหมครับ ไม่มีเหรอ มันอยู่ไหนวะ ไม่เคยเข้าห้องครัวเลยนะ เออ มันอยู่ไหนอะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันหาไม่เจอแย่แล้ว หรือว่าเราดูไม่ทั่ว 1 นาทีแล้วไอ้สัส ทำไงดีไอ้เหี้ย นี่กูต้องดูให้ทั่วๆใช่ไหม กว่ากูจะเจอเนี่ย ปิดประตูไม่เอาดีกว่า กำลังหากุญแจอยู่ จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย